กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ และในวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ใน map ที่เรานั้นจะต้องแทงปลา คือผมมีอุปกรณ์อยู่นะ เห็นไหม อันนี้คือฉมวกแทงปลาของผม เดี๋ยวล็อกจอไม่ได้เหรอ โอเค อันนี้คือฉมวกแทงปลาของผม ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะมีปลาให้เราได้เลือกแทงหลากหลายสายพันธุ์มาก อ่า เอาตัวนี้ก่อน โอ้ โอ้ ได้มาเป็นตัวที่หนึ่งอะแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> อ๋อ เมื่อกี้คือจะโชว์เหรอ อันนี้ตัวที่สองฮะ โอเค คือ โอ้โฮ ทำไมแบบว่าแอนิเมชันมันนานจัง อ่า แล้วตัวนี้ อืม คือตัวนี้เนี่ยเป็นสีฟ้าเรียบร้อย โอ้ เพื่อนมีปืนด้วยเหรอ อ๋อ ปืนแทงปลา แต่ผมนี่ยังเป็นฉมวกอยู่เลยอะฮะ ซึ่ง อ๋อ หนึ่งในสอง ปลาตรงนี้ หนึ่งในสอง หนึ่งในเท่าไรเอง ซึ่ง อืม แทงไป เรียบร้อย ได้ปลา หนึ่งในสอง ฮะ ซึ่งกระเป๋าเราเปิดได้ไหม เหมือนจะเปิดกระเป๋าไม่ได้ด้วยนะ เออ ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวลองแทงดูก่อนท่านผู้ชม เผื่อว่ามันจะ อืม มันจะยังไม่เต็มอะนะ เต็มหรือยัง ยังไม่เต็มหรือเปล่า คือ อ๋อ นี่ไง Inventory กระเป๋าของเราเนี่ยเก็บได้สูงสุดเนี่ย ห้าสิบ ช่องนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยลองไปดูข้างหน้าสักหน่อย เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะมีปลาโหดๆอยู่นะ โอ้ เพื่อนถือปลาอะไรครับเนี่ย อันนี้คือปลาดุกเหรอ ปลาช่อน ปลาแซลมอน อะไรสักอย่างหนึ่ง เอาเป็นว่า โอ้ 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 What อืม โอ้โฮ โอ้โฮ ต้องแทงกี่ <laughs> ต้องแทงกี่ชา เฮ้ย ติดสถานะ ตัวนี้ผมขอนะเพื่อน โอ้โฮ หนึ่งในยี่สิบ ฮะ ตัวนี้เหมือนว่าจะติดสถานะน้ำแข็งกัดด้วย ถือว่าใช้ได้ฮะ ตัวนี้ โอ้โฮ แทงไม่เข้าท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมว่าเราเนี่ยน่าจะต้องเอาปลาเนี่ยไปขายสักหน่อยฮะ คือ อ๋อ เขามีให้เราเนี่ยจับปลาสิบตัวนะ เออ เดี๋ยวจับอีกสักสามตัวก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปขาย คือ อ่ะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งติดสถานะด้วย มา แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ อืม ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อืม โอเค สิบตัวเรียบร้อยฮะ แล้วก็เราเนี่ยให้เราน่าจะเอาไปขายนะ ซึ่งขายกับคนไหนนี่ อันนี้คือใครนี่ โอ้ Sell all ฮะ Sell all Sell ไปเลย เรียบร้อย ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสาม ฮะ แล้วคนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นคนขายฉมวก เออ โอ้ ฉมวกนี่มีติด Critical มี damage บอกด้วยท่านผู้ชม คือผมมีอยู่ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหม ผมสามารถซื้ออันนี้ได้ damage เนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวดูหลังๆสิ หลังๆ โอ้โห damage เอาเรื่องฮะ อันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ และเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้รับบริจาคปลาฮะ <laughs> เป็นปลาหนึ่งใน เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดหมื่นสองพัน หรอ หนึ่งใน เจ็ดหมื่น คือมี มีคนเอามาให้ผม น่าจะเป็นเมเปิลนะ เดินเอามาให้ผมเมื่อกี้นี้ แล้วตัวนี้เนี่ย หนึ่งใน แปดหมื่น ฮะ ผมคิดว่าผมเนี่ยมีทุนแล้ว จริงๆตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่รับนะ แต่ไหนๆก็โอ้ สามหมื่น ขายหมดฮะ ขาย <laughs> ตอนนี้ผมมีทุนอยู่ สามหมื่น สามหมื่น นี้ผมสามารถซื้ออะไรได้บ้าง โอ้โฮ อันนี้ ห้าหมื่น ถ้าเกิด สามหมื่น เนี่ยผมสามารถซื้ออันนี้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น อืม อันอื่นๆเนี่ยผมยังซื้อไม่ได้นะท่านผู้ชม คือถ้าเกิดว่ามีปลาแบบว่าดีๆสักหนึ่งอันเนี่ยผมอาจจะซื้อนะ ข้างหน้านั้นมีอะไรหรือเปล่า เออ ตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ สามหมื่น ผมขอไปดูหน่อยสิ เฮ้ย ตรงนี้อะไรอะ คืออันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นที่ดักปลาเปล่า อ๋อ เป็น เอ เอฟ เค ครับ อ๋อ เป็นที่เอาไว้ เอ เอฟ เค ได้ โอ้ map ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าถ้าเกิดเรา join group เนี่ย เราจะได้ในส่วนของฉมวกอันนี้มา ซึ่งไม่เป็นไรครับ เอาไว้ก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะมีอะไรดีๆนะ อันนี้อะไรเนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน อันนี้คืออันหยังก่อ อะไรอะ คือ อ้อ ห้าร้อยเหรอ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับ ซึ่งเสีย Robux อันนี้เดวิด โอ้ โอ้ เหมือนเดิมเลยนี่ <laughs> ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนก็เหมือนเดิมนะ รา อันนี้อะไร โอ้ damage แสนสี่ สองพัน โอ้โฮ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โลครับ ซึ่งเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ สามหมื่น ใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยซื้ออันนี้ก่อน เออ ซื้ออันนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าเรา เราไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ อะ มา ซื้อมา เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมมีฉมวกที่คิดว่าคุ้มค่ากับการเอามาฟาร์มแล้ว อืม ปลาตัวนี้ โอ้โฮ คือฉมวกผมว่าดีแล้วนะ แต่คือแบบว่าปลาตัวนี้ยัง <chuckles> ยังไม่ อุ๊ย หนึ่งใน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ครับ ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ ผมว่าผม ผมพอใช้ นี่ไง หนึ่งในสามสิบ โอ๊ย ตัวแดง ตัวแดง ตัวแดงผม ผมได้เปล่าวะ แดง โอ้ my god โอ้ โอ้โฮ โอ้ จิ้มไป จิ้ม โอ้ แล้วทำไมของเพื่อน <chuckles> ของเพื่อนทีละ เจ็ดหมื่น ทำไมของผมทีละ สี่พัน ก่อน คือ damage ของเพื่อนเนี่ยแรงมากครับ แต่ของผมเนี่ยเบามาก เออ ดูดิ โอ้ เบามาก อืม เบามาก damage เพื่อน เจ็ดหมื่น ของผม สองพัน โอ้ ของเพื่อนแรงมาก เพื่อนไม่บริจาคหน่อยเหรอ <laughs> โอ๊ย หนึ่งใน สี่ล้านเก้าแสน ท่านผู้ชม นี่คือปลา หนึ่งใน สี่ล้านเก้าแสน คือได้รับบริจาคมาจากเพื่อนเมื่อกี้นี้ แล้วก็ โอ้ หนึ่งใน สองล้านสามแสน นะฮะ คือ โอ้ my god เดี๋ยวมาดูราคาซิว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่ เอาเป็นว่าในตอนนี้มาถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องลองเอาปลาตัวนี้เนี่ยไปขายดูนะฮะว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่ เอาตัวนี้ก่อนได้ไหม sell one เออ sell ไปก่อน โอ้ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ โอ้ ไม่ ไม่รู้เท่าไหร่ ไม่ได้บอกราคาด้วยท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ sell สองหมื่นหนึ่ง โอ้ ตัวนี้อะ หมื่นเก้า โอ้ มีเงินนะ ห้าหมื่น แล้ว ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมไม่ขายปลาตัวนั้นไป ผมอาจจะมีเงินเกือบแสน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็โอเค แต่เพื่อนเนี่ยแรงมากเลยนะ ของเพื่อนเนี่ยฉมวกอันนี้หรือเปล่า โอ้ แรงมากเมื่อกี้ เออ แต่ผมอาจจะต้องซื้ออันนี้มาก่อน อืม อันนี้ damage สามพัน สามพันถึงหกพันหก ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้อยู่ อ่า เดี๋ยวใช้อันนี้ไป เรียบร้อย ฉมวกสีขาวฮะ ซึ่ง อุ๊ย ปลาสีรุ้งเหรอ มาดูซิ ผมวิ่งไม่ได้ด้วยอะ เออ อ่ะ แทงไป โอ้ ปลานีโม่สีรุ้งฮะ หนึ่งในสิบเจ็ด ก็ถือว่าใช้ได้นะ อืม ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนว่าเราเนี่ยจะยังไม่เคยได้ด้วยฮะ แทงไป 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 <laughs> ปลาปลากระเป้าฮะ ตัวนี้ หนึ่งในหกพันสาม โอ้โห ราคาไม่ธรรมดาจริงๆ ผมว่าผมไม่ทำโอข้างหน้า ปลาสีทองฮะ ซึ่งถือว่าใช้ได้ ลองดู โอ๊ย ปลาอะไรอะ กุ้งเหรอ กุ้งที่เพื่อนให้มาก่อนหน้านี้แน่เลยอะ เออ แต่ผมแทงแทบไม่เข้าเลยท่านผู้ชม ผมว่าเอาตัวสีม่วงก่อนน่าจะโอเคกว่าป่ะ เออ เพราะว่านี่ขนาดแบบว่าซื้อ ซื้อฉมวกดีมาแล้วนะ แต่ก็ยังรู้สึก อืม ดีมาก <laughs> ดีมาก โดนแย่งปลาไปต่อหน้าต่อตา เฮ้ย ตัวนี้เพื่อนผมขอนะ โอเค ขอบคุณมากครับ อย่างน้อยเราก็จะยัง อย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังได้ปลาตัว โอ้ อะไรข้างหน้า ข้างหน้าตัวอะไรบ้างน่ะ คือเป็นปลาที่แบบว่าตัวใหญ่มาก เวอร์วังอลังการมาก ข้างๆเนี่ยมี quest อยู่นะฮะ โอ้ ตรงนี้มีไอ้หลาม โอ้ โอ้ คือเมื่อเราเริ่มแทงแล้วเนี่ย เห็นไหม มันจะมีเวลาด้านบนด้วยท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแทงปลาไม่ตายตอนนั้นเนี่ย มันก็จะหายไป ซึ่งผมไม่น่าจะไหว พอดีว่า <chuckles> ฉมวกผมแทงไม่เข้าเลย ผมสัมผัสได้นะฮะ ซึ่งดูตัวนี้ โอ้ ตัว โอ้ ตัวนี้ได้อยู่นะ หนึ่งในสามห้า ตัวนี้อะ ตัวนี้ไหวปะวะ โอ้ ตัวนี้ไม่น่าจะไหวนะท่านผู้ชม ไม่กระเตื้องเลยอะ เออ ผมอาจจะต้องเก็บเงินให้ได้แสนหนึ่งก่อน เพื่อที่จะเอาไปซื้อฉมวกใหม่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เพียงเท่านี้อะดิ เออ อย่างอื่นไหม โอ๊ย อืม ทำไมนายทำอย่างงี้ล่ะ คือคนเขาอุตส่าห์แทงอยู่ตั้งนาน มาถึงโฉบเดียวเอาไปเลย อืม ดีมาก <chuckles> ดีมาก ดีที่สุดเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมขอนะ โอ้ เป็นปลาใหม่เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ยังไม่เคยได้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าฉมวกใหม่เนี่ยผมน่าจะไม่มีโอกาสได้แล้วเปล่า เออ แต่ว่ามัน มันมี เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค ด้วยนะ ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้คือคนขายปลา อ๋อ คนขายปลาฮะ โอ้ ได้ หกพัน ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ได้ตั้ง หกพัน เนี่ย ตรงนี้มีแจ็ค แจ็คเนี่ยให้อะไรกับเราหรือเปล่า ให้ quest เหรอ โอ้ น้ำยา buff เหรอ เออ เหมือนจะเป็นน้ำยา buff นะฮะ ส่วนของแจ็ค คือตอนนี้นี่ผมมีเงินอยู่แค่ หมื่นห้าพัน ไง ไหนมาดูด้านหน้าซิตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เออ เหมือน map นี้เนี่ยจะให้เราแทงปลาอย่างเดียวท่านผู้ชม ส่วนใน shop นี้ก็ อ๋อ มี double sale ฮะ เงินคูณสอง มี Inventory เนี่ยบวกอีก สองร้อย บวกอีก หนึ่งร้อย บวกอีก ห้าร้อย แล้วก็มีขายของที่ไหนก็ได้ รู้สึกว่า game pass เนี่ยน่าจะยังแบบไม่ ไม่ ไม่ควรเติมเท่าไหร่ท่านผู้ชม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ